หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้ว เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันว่ามังงะในตอนต่อไป มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง โดยที่เรื่องแรกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวภาพหน้าปก ที่เราจะได้เห็นนะว่าภาพหน้าปกในตอนล่าสุดฮูฮูนั้นได้จับคนที่ต่อต้านมาสองคน ซึ่งจากภาพเงาแล้วเขาที่ใส่หมวกเนี่ยสองคนนั้นก็น่าจะเป็นอุนติและเพจวัน ซึ่งมันอยู่ในเรื่องราวการเดินทางของยามาโตะ แล้วก็เป็นเรื่องราวการอัปเดตเนื้อหาในภาควาโนะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่อาจารย์โอดะเขานั้นได้มีการอัปเดตเรื่องราววาโนะนานขนาดนี้เนี่ย มันจะเป็นการปูเรื่องราวเพิ่มเติมหรือเปล่านะว่าเหล่ารุ่นน้องไคโด จะมีคนที่กลับใจแล้วก็มาอยู่ฝ่ายลูฟี่มากขึ้น โดยผ่านเรื่องราวการเดินทางของยามาโตะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาภาพปกในตอนต่อไปเนี่ย มันมีเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องราวที่ไม่น่าสนใจที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ย นั่นก็คือเรื่องราวที่จู่ๆกาบัน เขานั้นก็เปิดเผยตัวออกมาแล้วเขา ก็ไปจับกุญแจที่ปล่อยตัวโลกิ แล้วก็ท้าให้ลูฟี่นั้นมาต่อสู้แล้วก็ยังไปซะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากว่าในตอนต่อไปเนี่ย การปะทะกันระหว่างลูฟี่และกาบัน มันจะเป็นการปะทะกันที่มันแล้วก็สนุกขนาดไหน เพราะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยก็มีร่างเกียร์ห้าแล้วเป็นจักรพรรดิส่วนกาบันในเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ย ก็ได้มีการปูเรื่องราวความสามารถ แล้วก็บอกนะว่ากาบันเขานั้นคือมือซ้ายของโรเจอร์อะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจเข้าไปอีกนะว่ากาบันเนี่ย เขานั้นจะเก่งแล้วมีความสามารถขนาดไหน แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ย มันก็คงจะเป็นการต่อสู้ที่กาบัน เขานั้นต้องการจะเห็นความสามารถของลูฟี่ว่าในตอนนี้เนี่ย ลูฟี่นั้นมีความสามารถและก็มีร่างเกียร์ห้าที่เป็นแบบไหนใช่ไหมฮะ เพราะว่าแน่นอนนะว่านอกจากความสามารถเนี่ย กาบันเนี่ยก็น่าจะอยากเห็นร่างเกียร์ห้าลูฟี่อยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นการวัดความสามารถได้ว่าลูฟี่เนี่ย เขานั้นจะสามารถหยุดโลกิ หลังจากที่เขานั้นได้ปล่อยตัวโลกิออกมาได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นการต่อสู้ไปอย่างเชิงพลัง แต่ว่าการปะทะกันในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่มาลางการนะฮะ ให้สมกับเรื่องเล่าที่บอกนะว่ากาบัน เขานั้นคือมือซ้ายของราชาโจรสลัด และก็ฉายาที่บอกนะว่ากาบันเนี่ย เขานั้นคือผู้เขมือบภูเขา เพราะฉะนั้นหนึ่งในเรื่องราวที่มันน่าสนใจที่สุดในตอนต่อไปเนี่ย มันก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวที่ลูฟี่ เขานั้นจะได้ปะทะกับสคอปเปอร์กาบัน หนึ่งในลูกเรือของโรเจอร์ ที่ได้รับชื่อนะว่าเป็นมือซ้ายของราชาโจรสลัด แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าการเจอกันในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นแค่เรื่องราวการปะทะกันและวัดฝีมือกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันนะว่ามันเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็เพราะว่าหลังจากการปะทะกันเสร็จเนี่ย นั่นจะหมายความว่ากาบัน เขานั้นจะเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางในภาคเอลบาฟหรือไม่ เพราะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟในตอนนี้ก็จะมีศัตรูเป็นภาคีอัศวินเทพใช่ไหมฮะ ซึ่งน่าสนใจนะว่าในศึกการต่อสู้หลังจากนี้เนี่ยสคอปเปอร์กาบันจะได้เข้าร่วมกับพวกหมวกฟางในศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะได้พันธมิตรสุดแกร่งชั่วคราวนะฮะ มาช่วยพวกเขาในการต่อสู้กับศัตรูในภาคเอลบาฟเพราะว่าเรื่องราวสืบเนื่องจากในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าแชมร็อกเขานั้นเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นเหล่าเด็กๆที่เป็นเด็กคนยากของเอลบาฟ และหนึ่งในเด็กพวกนั้นเนี่ยนั่นก็คือโคลอนที่เป็นลูกชายของกาบัน ซึ่งในตอนนี้โคลอนเขานี่อยู่ที่เดียวกับพวกโรบิน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้ไปเสริมเรื่องราวที่ว่ากาบัน หลังจากนี้เขานั้นก็ต้องมาช่วยลูกชายของตัวเองใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหตุการณ์การปูเรื่องราวของพวกแชมร็อก มันไปเสริมเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้กาบันเนี่ยจะได้เข้าร่วมกับพวกลูฟี่ในศึกการต่อสู้หลังจากนี้ แต่ว่าก่อนที่จะได้มีการร่วมศึกการต่อสู้เนี่ย หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้มีการปะทะกันจบแล้วนะฮะ ในตอนนั้นก็ควรจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเรื่องหนึ่งก่อนนั่นคือเรื่องราวที่ว่าสคอปเปอร์กาบัน เหตุผลที่เขานั้นเฝ้ารอกลุ่มหมวกฟางแล้วก็อยากเจอลูฟี่มาตลอดนั่นคืออะไร ซึ่งก็แน่นอนนะว่าหนึ่งในเหตุผลที่น่าสนใจเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเขาอยากเจอลูฟี่เหมือนกับเลลี่นะฮะ แล้วก็อยากเห็นลูฟี่ในร่างเกียร์ห้า แล้วก็น่าจะคาดหวังนะลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะกลายเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปได้จริงหรือเปล่า แต่ว่านอกจากเรื่องราวการคาดหวังพวกนั้นเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดนั่นคือกาบัน เขานั้นจะได้มีการสอนวิชาแล้วการฝึกให้กับลูฟี่แล้วกลุ่มหมวกฟางในภาคเอลบาหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เลลี่เนี่ยก็ได้มีการสอนความสามารถฮาคิกับลูฟี่มาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กาบันเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้มีการสอนความสามารถและกำลังใหม่ให้กับลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้ และก็แน่นอนนะว่าเรื่องเล่าสุดท้ายในตอนต่อไปที่มันน่าสนใจเนี่ย นั่นก็คือการอัปเดตสถานการณ์ของโลกิที่หลังจากที่เขาได้ถูกดาบมันชำร้อนนั้นแทงเนี่ย หลังจากนี้เขานั้นจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ